เพื่ออะไร อยากรู้ว่าเพื่ออะไร
เฮ้ย เอา
ไอ้ซุ่มโป่ง incoming
ไม่เอาวะ
โอ้ยเชี่ยแล้วเนี่ย
เฮ้ยมีไข่ด้วย potato เอออย่างแรกมันก็ต้องรองเท้าเปล่าวะ
มาชิงกันปัดกันไอ้เหี้ย
ชิงกันชัดกันกูกูนี่มันสายมันชิงกันอยู่แล้ว ต้องมีรองเท้าใส่ลุงคืออะไรเฮ้ยโดดได้ด้วยเฮีย โดดมันโอ้ยเฮีย
ไอ้เหี้ย
ถึงถึงเลย
ดิ่งเลยอะ ดิ่ง
เวลามึงกูเลงมึงอยู่นะเว้ย
อุ้ย
อุ้ยอุ้ยคนแรง
อุ้ย อุ้ย
อู้
อุ้ย
อู้อู้อุ้ยอะไรไม่ได้
เอาเข็มเข้าไว้ไข่เข้าได้สัตว์
คนจอบ
ไอ้เหี้ย
เวลาลุย
เหี้ย
ลุย เวลา
อุ้ยอุ้ยจอนอย่าอุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ยตั้งแต่ว่าเออไม่ได้รองเท้า อะไรกู
ไปยิงก็ใจ
วันเตอร์
ยิงก็ไป
เอ้าต้องกูคนเดียววะ อ๋อยังไงแต่แม็กทิก กูกู
โอ้ เยี่ยมันวะ
ไอ้เหี้ยกูหลบกระสุนยังกับแม็กทิกไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ย
จุงมาสเตอร์ไอ้
คนซุ่มยิงไอ้เหี้ย คุยกัน sniper
ไม่ได้
อะไรกันเลยเมอร์ไอ้ยอย่าอย่าดูกูดูกู
เอ้ ย ไอ้เหี้ย
โอ้ยโอ้ย
What the hell
กดจอก
เว้ย
เฮ้ยโอ้ย
เว้ยหลบหลบหลบ
โอ้ยโอ้ย
กระโดดหลบอย่างกับดิจิตอล
เว้ย
อุ้ยอุ้ยหัวเนี่ย
เฮ้ยไอ้เหี้ยนี่มาจากไหนเฮ้ย
หัว
โอ้ยยอมแล้วยอมแล้วยอมแล้ว ยอมแล้ว
อุ้ย
วิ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 อย่าจอด
โอ้ย
อย่า
โอ้ยโอ้ยเหี้ยเนี่ย
มันผิดการจริงเลย โดดลงจริงเลย
ไอ้เหี้ยโคตรพีคเลย
โอ้ย
อุ้ย
โดดยิงโดดเข้ามายิง โดดแบบ pro player
อุ้ยเฉียดหน้า
เวลายิงยิง
อุ้ย
ยิง
อุ้ยโอ้
โอ้ย
ย
pro player
โดนตัวโป โปคุยอะไร
อู้ฮ่า
อุ้ยยิงไม่ได้
โดดยิงกูงี้
โคตรแม่น
นี่มีบูทซ้ายกับบูทขวาไว้ทำอะไรวะ
My trigger fingers itching for vengeance. Of course.
อุ้ยอ่ะ pro player อุ้ยอะไรวะเนี่ย
Your head.
เหมือนมีเหมือนจะมีสงครามเกิดขึ้น
อุ้ยอุ้ย
As you say.
มีถุงระเบิดด้วยเฮีย
โอ้ย ของเล่นเหรอโอ้ย
ได้โอ้ยโอ้โห
My spotter directs.
อุ้ยไม่โดดวะ
โอ้ยโอ้ยกูออกไม่ได้กูออกไม่ได้
ไอ้เชี่ย ไอ้เชี่ยนี่มึงเป็นใครเนี่ยเนี่ย
I'll stick to my gun. Yes?
อ้า อุ้ยไม่โดน
Yes. Uh-huh.
เหี้ยอะไรเนี่ย
อะไรยิงเข้าไป
อุ้ย บังเกอร์บังเกอร์
เฮ้ยระเบิด
Never can't resist a long shot. My spotter guides me.
เอา ติดทางอุ้ย
Spotted.
ไอ้เหี้ยมีมีซุ้มโป่งด้วย
ไอ้มาต้อง
ซุ้มโป่งเหรอ
Of course.
เออกูนอกจากซุ้มโป่งก็ยังมีเปิดต่างหาก
Sure is shooting.
อุ้ย
เวลาเอาบอก
โด่งแน่โต้ นี่แหละเนี่ย
ไอ้เหี้ยอะไรวะเนี่ย
ระเบิด
อ้าวโดดแล้วโดดหนี
Uh-huh.
เวลาที่ถิ่นกู
Uh-huh.
เฮ้ยเหี้ยของมาส่ง
อ้า
พ่อมึงสัตว์
หาเหี้ยอะไรก็ไม่รู้ไม่แบบ
เออ
Yeah.
อุดจบ
<laughs> My spotter directs.
ไอ้เหี้ยสมมือปืนเนี่ย
โอ้ ย
สมมือปืน เปิดสมมือปืนโดดหลบไปที
Course.
อุ้ยไม่โดน
โอ้ยเหี้ยเฉียวตาเลยสัตว์
อุ้ยกระโดดลง
สมมือปืนไอ้สัตว์ กูอะไรฮะ
Mm-hmm.
อุ้ยอุ้ย
Run and gun.
อุ้ย บี เคบี
ครับมา
ก็มา
Yes.
อิลูมินาติ
<laughs>
โอ้ยโอ้ย
คุยอะไรคุยอะไร
Down.
ยอมแล้วยอมแล้ว
โอ้โอ้
อ๋อนี่มันบังเกอร์แน่เลยเฮีย
Full bore.
ว่าหลบบังเกอร์คุยอะไร
Sure is shooting.
บังเกอร์หลบเลยแม่สมมือปืนสมมือปืน
Aha.
โอ้ยสัตว์
Go off halfway. Snipe hunt. Yes.
เฮ้ย เฮ้ย
อ้าวกูโดนใครตามวะไอ้ยี่ดอก
Not yet. Yes.
ไปอะไรสมมือปืนกูเนี่ยฮะ
Uh-huh.
คุยอะไร
Uh-huh.
คุยอะไร
ไอ้เหี้ยไม่โดนอีก
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
As you say.
ปืนนักซุ่มโป่ง
โอ้ กลางอากาศอีกแล้วเสร็จ
ไอ้ยังไม่โดน
อ่า
To the breach. I'm under attack.
ไอ้เหี้ย ยี่ตามหมดเลย
Yeah. Powder!
มันกระโดดตามเลย
Gunfighting's tough without thanks for standing still.
ตามบังเกอร์
Yes?
ไอ้กูผิด
อุ้ยจุ๊บปุ๊บอ๋อ
Uh-huh.
ไป
โอ้โห โดน แน่
As you say.
อุ้ยโย่
โดนกูโอ้
เวลาหมดแล้ว
Line of sight.
โอ้ยโอ้ยไอ้เหี้ย
โอ้ยโอ้ย
วิ่งเร็ววิ่งเร็ว
Yeah. <laughs>
โดนยิงจากข้างหลัง
โอ้โห
You make a great bullet catcher. Spot on.
อุ้ย
Boss.
อย่าอย่าอย่าคิด โอ้ย
Yeah.
โอ้โห โอ้ยไอ้สัตว์
Target practice.
โอ้ย
โดนตามก็มา
แบบตัวแมจิก
Sure is shooting.
เอ้ย เหี้ยเนี่ย ไม่ตลก โอ้ยโอ้ย
Full bore.
โอ้ย โอ้
อุ้ยอุ้ย
เฮ้ยเวยไม่ไหวแล้วบวกบวก
Spotter guides me.
บังเกอร์ บังเกอร์ช่วยชาติ
Higher caliber.
โอ้ย
Yes.
ว่ากูอยู่ตรงกลางวะ
โอ้ ยสงครามตะวันตก
โดนแน่สัตว์โอ้ย
โอ้โห เฮ้ยเฮ้ย
Into the breach.
ไปไหนจอน
สงครามตะวันตก ตะวันตกตะวันตก
ไม่โดนเลย
ที่บ้านใครโดดเข้าไปแม่งเลย
โอ้โหลูกซอง
โอ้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 
Ha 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 ha! A no trajectory.
อ้าวไม่โดนพี่ โดดเข้าบ้านอะไรเงี้ย
My spotter direct.
ตรวจแม่งเลย
โอ้
Yep, that was your warning shot. As you say.
หวยอะไรแล้ว
<laughs>
โอ้ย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 เฮีย
เปิดไหมล่ะมึง
Line of sight.
เจอระเบิดไอ้เหี้ย
Oh!
พี่ไม่โดนเลยแบบ
โอ้ยโอ้โห
Yes.
ตายอากาศเลยอ่ะ
Life's a flash in The pan. Run and gun.
โอ้ยแม่
ไม่โดดเหรอ
Uh-huh.
นี่ดูดูซ้ายขวา
I'm not
ตัว
sure is shooting.
ตุ้มโป่งตุ้มโป่งเฮีย
พายาวผมเยอะ
Trajectory. Of course.
โอ้ย
I'm
อะไร
ready.
เจ๊เจ๊
Uh-huh.
พายาวผมเยอะ ต้นไม้มันเกิดเร็ววะไอ้เหี้ย
Full bore.
เฮ้ย
My spotter
บังเกอร์ก่อน
directs.
เกอร์มันเกอร์ไอ้สัตว์ กูมีเฮียโอ้โห
ไอ้ไม่โดด
อุ้ย โอ้
โอ้ยโอ้โห
Mm-hmm.
ไปแล้วจอร์ด
ยอะไรมึงเก่งอ่ะนี่มึงเก่งเหรอ
อุ้ยเหี้ย
บังเกอร์ที่รัก ตั้งแป๊บ
Ah, back at the shooting gallery.
เรือโชว์
Yeah.
ท่าใหม่ โหนสลิงยิง โจ้
Yes.
โจ้
เหี้ยอะไรเนี่ย
Eh? I'm not ready.
โอ้ย จบแล้ว
Not yet!
โอ้ยโอ้โห
You had the
กุ้ยสวน สวนเข้าหน้าหลบหลังบังเกอร์หลบหลังบังเกอร์
flash in the pan. Of course.
โจ้
Going. Ho-ho! Spotted.
อะไร
เหี้ยมันก็ นี่แน่
โจ้
เดี๋ยวหลังบังเกอร์เลย เฮีย
Pick him off.
โอ้ยเฮีย กูหลบไม่พ้นตลอดเลยวะไอ้สัตว์
And efficient.
ไม่เหี้ย เหี้ยอะไรโต้เนี่ย
Yes.
อะไรโต้จะ เล่นอะไร
I'm not ready. Inconceivable.
เว้ย
Gunfight is tough without a gun.
ว้า
อะไร
วไปแล้วชายเจอกัน
ตัวเดียวก็วินแล้วเนี่ย
อีกวินเดียวอีกวินเดียวหอยตัวนึง
โอ้ ย
หอยตัวนึงอุ้ยใครสีเขียวไอ้
Yes, you make a good
ดอกเหรอ
เอาว่ะ
bullet catcher.
กู
มาเจอกู
มาแล้วสัตว์
Full bore.
แตกหนัก
อุ้ยเหี้ยเหี้ย
I'm under attack.
เฮ้ยฮ่าอ้อจบเลย
โอ้
That is
ไอ้สัตว์จ๋อง เหี้ยตังค์กูหมื่นกว่าเลยอะ
แบบ ตุ้มตุ้มเลย